เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะผมวันนี้ก็อยู่กับ Little Nightmare ใน part ที่อะไหรนะ part ที่5เนาะโอเคครับผม part นี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็น part สุดท้ายของเราหรือเปล่า ผมว่าครั้งนี้เราอาจจะได้เจอ คุณพี่ที่ใส่ชุดกิโมโน เดสกาแน่นอนเลยครับ มาวะ แล้วทำไมผมถึงพูดเสียงอย่างนี้ด้วยวะเนี่ย อาจจะเสียงดัง หรือเปล่าแล้วใครทำเพลงโอ้โห แล้วทำไมน้องใส่ชุดกิโมโนกันเต็มไปหมดเลย มีประตูทางขวาแล้วต้องใช้กุญแจครับผม โอเคครับ ทางนู้นมีอะไรหรือเปล่า โอเค มันน่าจะอยู่ข้างบน ขอหมุนก่อนหนึ่งทีเพื่อเป็นสิริมงคลนะผม ผมทวนปุ่มได้ไหมเนี่ย เราย่องไปดีไหม กำลังทำเพลงอย่างเมามัน โอ้ย ทำไมพี่แกทำเพลงสลอนเลยวะ คุณหญิงครับ คุณหญิงครับ ผมเข้าไปได้ไหมครับ แล้วเหงื่อออกมือแล้วไม่ทันไรเลยแป๊บนึงนะทุกคน ไปผมพร้อมแล้ว มา แล้ว ใครมาตั้งชุดที่อะไรไว้ตรงนี้เนี่ยโหลตกใจ อย่าบอกนะว่า คนไหนวะ ย่องตรงไหนดีเนี่ยถึงจะปลอดภัย โอ้ตายแล้ว กุญแจอยู่ไหนอะ ทำเพลงไปก่อนนะพี่ อย่าพึ่งนะอู้แล้วมีกิโมโนวางอยู่บนโต๊ะ อุ้ยแล้วใจเต้นแรงมาก ชิบหายแล้วผมไปดีปะวะ อย่านะน้อง อย่านะพี่ผมกรี๊ดนะ ผมกรี๊ดนะ โอ้ my god โอ้ my god ยืนสาวผมตรงนั้นไปก่อนนะ ใครแม่งคิดเพลงนี้ออกมาวะ ที่ไม่มีเพลงดีๆให้ร้องเลยมาร้องเพลงอะไรนี้ ร้องเพลงคิมิโนโตะได้ไหมอันนั้นน่าจะดีกว่าเยอะเลยอุ้ยอันนั้นรูปเราหรือเปล่า อุ้ยชุดเหลืองด้วย โอ้ my god เหมือนเราเป๊ะเลย อาจจะใช่ก็ได้นะ แต่ผมไม่รู้กุญแจอยู่ไหน ทุกคนช่วยผมมองหากุญแจหน่อยดิ เอ๊ะไม่ใช่อยู่ในกระเป๋ากางเกงหรอวะ ผมว่าอาจจะอยู่ในโหลแก้วนั้นแน่นอนเลย แป๊บนึงนะ บนนี้น่าจะปีนได้ครับ แต่ดึงได้ไหมโอเคดึงไม่ได้ อันนี้ปีนได้โอ้โหแล้วขยับเข้าไปใกล้นิดเดียวก็หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที อันนี้ปีนขึ้นไปไม่ได้แล้ว ชัวร์แน่นอนเลยคุณผู้ชม ว่าแม่งอยู่ในโหลแก้วโหลนี้แน่นอน แล้วทำไมเหงื่อผมไม่เลิกหยุดไหลสักทีเดียวออกมือจนแบบจอยแฉะหมดแล้วฮัลโหล มันต้องอยู่ในนี้แน่ๆมันต้องอยู่ในนี้แน่ มันต้องอยู่ในนี้แน่ เดินเข้ามา เดินเข้ามาดูไม่ได้เหรอ อย่างน้อยก็เดินมาให้แบบให้เห็นหน่อย แบบนี้มันน่ากลัวเกินไปโอ้ my god อย่านะผมจะเดินออกไปแล้วนะ อย่านะ อย่านะ ไปไหนของเขาแล้ววะ โอ้ my god โอ้ my god หายไปแล้ว โอ้ย แบบนี้ยิ่งหล่อนเข้าไปใหญ่เลยฮัลโหล ผมร้องเพลงเขาได้ไหม ไปแล้ว หาย ไปแล้วไปแล้วไปรับไม่กลับคืนมา โอ้ยทำไมชุดนี้มันเยอะเหลือเกินชุดมันเยอะเหลือเกิน อย่ามาตั้งไว้แบบนี้ได้ไหมครับ มันน่ากลัวเกินไป เขาไปแล้วมั้งผมว่า เรากลับไปเปิดประตูก่อนได้ไหมหมายถึงเราไปเปิดประตูก่อน แล้วผมค่อยขึ้นมาเอากิโมโนะ น้องกิโมโนะตรงนั้น เดี๋ยวว่าเราแบบ ผมกลัวไปเปิดแล้วแบบแม่งไล่อย่างงี้ดิแล้วก็เสียกิโมโนะไปอันหนึ่ง เสียบเลย ว่าน้อง หายตัวไปในกระจกหรือเปล่า นั่นคนหรือเปล่าคนหรืออะไรเข้าไปในกระจก อาจจะเป็นหนึ่งในตัวละครในวันพีซนะผมจำชื่อน้องไม่ได้ โอเคเดี๋ยวผมไปเอาก่อน ไม่ใช่จู่กลับคืนมาไม่เอานะ ขอส้นหน่อยนะครับ ถ้ามันอยู่แล้วผมขอส้นหน่อย เพราะโผล่มาจากกระจกจับมือเรา นี่น้องมานี่เลย ย่อหนึ่งทีย่อหนึ่งทีที่ย่อนี้ไม่ใช่นะผมลืมว่าต้องโยนกดตัวเลย โอเคไปละ ไปกันต่อครับผมไม่รู้ว่าข้างหน้ามีอะไรรอเราอยู่ เดินเข้าไปเลยแล้ว โอ้ my god แล้วชุดอย่างเยอะ ต้องจุดไฟไหม เฮ้ย ตกใจเงา เฮ้ย โอ้ยลมมันแรงลมมันแรง ลมมันแรงโอ้ my god โอ้โห โอ้โห ชิบหายแล้วตัวไหนตัวจริงวะเนี่ย ชิบหายแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า แล้วทำไงอะทีเนี้ย กูตายแล้วแล้วพี่แกลอยมาหาเราเลยคุณผู้ชม ผมจะเอาไงกับเขาดีวะเนี่ย ผมวิ่งมาถึงก็เอาเลย อย่าจับเราไม่เอาไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วโอ้นี่ไงรูโอ้โหที่แท้มันให้เราวิ่ง ไม่ ผมวิ่ง เรื่อยๆเลยครับไม่หยุด แล้วทำไมตอนนั้นมันจับเราเร็วจัง โอ้ตายแล้ว โอ้ยน้องเหนื่อยแล้วนะ อย่า โอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ผมไปละผมวิ่ง ผมว่าไม่ควรอยู่เฉยๆจังหวะนี้ วิ่งอย่างเดียวโอ้ยเดี๋ยว ไม่มีที่ไปแล้วดิ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไง หายแล้วไงชิบหายแล้วไง มีอะไรที่แบบว่าเป็น ที่น่าสังเกตไหม เห็นมีแต่หุ่น อ๋อ มีทางไปต่อครับแม่ แต่เราก็นึกว่าลานบอสซะอีกตกใจโอ้ย ไปครับ อุ๊ยอะไรอะ จับได้ปะ ข้างบนนั้นอะ อุ๊ย คืออะไรวะ โอเซน อุ๊ยหรือว่านี่จะเป็นกระจก เพราะว่ากระจกทุกบานแตกหมดเลยคุณผู้ชม เอาละสงสัยน้องไม่ชอบมองกระจก ทำไมอะ ทำไมไม่อุ๊ย เจ๊ผมเอากระจกมาให้ เอากระจกมาให้ ส่องกระจกหน่อยไหม อ้าว ไม่ชอบมองกระจกแถมหาย ไปต่อหน้าต่อตา เฮ้ยอย่านะไม่อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา น้องลุกเร็ว น้องลุกเร็ว มาว่ะ อย่านะเจ๊อย่านะเราวิ่งได้ไหมอุ้ยเราวิ่งได้ มาเจ๊มาทางไหนผมหมุนรอ อูอีอาอีอูอีอาอูอีอาอูอีอาอูอูอีอาอย่านะสู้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 นะ สู้นะ มา อูอีอาอีอูอีอาทางนี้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  อูอีอาอีอูอีอาอีอูอีอามาดิมาดิผมมาดิ ผมหมุนรอผมหมุนรอ เฮ้ยทางนี้ แหมจุกจุกเหรอจุกอุ้ยจุกจุกก่อนอย่านะอย่านะเอาหมุนหมุนหมุนตามนะหมุนตามนะมาดิฟังเสียงนะฟังเสียง มาสู้นะสู้นะ กระจกวิเศษเอ๋ยใครนะงามเลิศในปฐพี แสงสว่างแสงสว่างอยู่ทางนี้โปรดส่องมาที่ฉัน มาดิหมุนดิโผล่มาดิ สู้นะนี่ห้าวมากตอนนี้ห้าวมาก ห้าวมาก ยังไง เดินตามด้วยโอ๊ยโอ๊ยเสียงเสียง โอ๊ยเสียงเสียง โอ๊ยเดี๋ยว หมา เอ้ยเริ่มมีการกรีดร้องเกิดขึ้นครับ อุ้ยแล้วแสงไฟตรงนี้ไม่หายด้วย โดน โดน โดนน้องลุกน้องลุกเร็วเข้าแข็งใจหน่อย สู้เขาเฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าอุ้ยชิบหายแล้วกระจกแตก จุดไฟก่อนเลย ซิก ซิกลูก ศึกนี้อาจจะไม่ใช่ของเราแล้ว ซิกลูก อุ้ยหิว แล้วน้องหิว โอ้ โอ้แม่นาง แม่นางผมหิวข้าว อ๋อ ผมหิวข้าวแต่ผมขอ ยนโฉมแม่นางหน่อยได้หรือเปล่า แม่นางครับ Let me see เก่งจริงเหรอ แซ่บ อุ๊ย อะไรดำๆ อุ๊ย โอ้ my god อย่าบอกว่าจบแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ อุ๊ย อุ๊ยมีความเป็นไปได้มากทุกคน อุ๊ยเราได้พลังมาอย่างมหาศาล อุ๊ย โคมไฟแตกหมดเลยทุกคน โอ้เลยว่า Shadow ฮะ เจ้าอ้วน เจ้าเสสวะทั้งหลาย ฉันจะดูดซับ มานาของพวกแก ไปให้หมด เจ้าอ้วน จะทำอะไร รู้จักที่ต่ำที่สูงบ้างไอเด็กเปรต พวกแกมันเป็นแค่สวะชั้นต่ำ จะมาเทียบชั้น ที่เป็น ผู้ที่แข็งแกร่งในเงา ได้ยังไง โอเรวา อะตอม มิก เรากลายเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้แล้วครับผม โอ้ my god โอ้ย เอาอีกแล้ว แสบตา และแล้วน้องซิกซ์ ก็หลุดพ้นจากสถานที่แห่งนี้ โดย ไร้รอยขีดข่วนหรือเปล่า คือแบบว่าถ้าซิกเป็นแมว 9 ชีวิตก็ใช้ไปแล้ว 11 เอาแล้วครับผมสำหรับ The Little Nightmare ภาคแรกก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงตอนนี้นะผม เดี๋ยวเราไปลุยต่อกันที่ภาค 2 นะครับผม See you soon แล้วเจอกันครับ